ออกมายัง เออ เก่งมาก เอาไหนอีก เอาวางไว้ไม่เป็นไร วงกลมสีเขียว อันต่อไปเป็นอะไร เป็นวงกลมสีเหลือง หยิบดีๆนะ อ้าว หยิบดีๆดิ ใส่มือซ้ายเลยเหรอ ออกมายัง
ป้า
ค่อยๆ
ป้า
เดี๋ยวป๊ามา ป๊าทำ ป๊าล้างจาน อ่ะ ออกมายัง เก่งมาก อ่ะ ดึงปล่อย ปล่อย เออ เอาสีอะไรอีก
จำ
สี่เหลี่ยม สีอะไรนะ สีแดง
เดียว
ออกมาได้ยัง ค่อยๆ ค่อยๆ อ่ะ เอาใหม่หลุดละ เออ ได้ยัง ได้แล้ว เอาปล่อยเลย มาให้แม่ เอาอะไรต่อ อันนี้เรียกอะไร
เรีย
เอาอะไรนะ
กินก็
อันนี้อะไร
เรีย
อันนี้เรียกสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
ตั
เออ สีเขียว เอาใหม่ เออ ได้ยัง เก่งมาก อ่ะ ลากลงมา เออ พอละ พอละ พอละครับ หยิบอันใหม่ อะไร อันนี้อะไร บอกแม่ก่อน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม เอาเชือกคืนมาดิ เอาเชือกแม่คืนมา สามเหลี่ยมสีอะไรครับ
ตรง
สีน้ำเงิน น้ำเงินเหมือนอะไร ไหนเอาไปดูดิ เหมือนอะไร เหมือนอะไร เหมือน
ไอ้
เหมือนเก้าอี้ ใช่
ไอ้
ใช่ เหมือนเก้าอี้
ไอ้ ไอ้ไอ้
ใช่ดิ แล้วนี่อะไร จับอะไร วงกลม สีอะไร สีแดง
แดง
ออกมายัง อ่า เอาใหม่ จับไกลๆ
นี่
เออ จับไกลๆ ค่อยๆนะ ออกมายัง ออกมาแล้วนะ เก่งมาก อ้าว วางไว้ วางไว้ มาเหลืออีกกี่อัน
ป้า
เออ เหลืออีกกี่อัน
ป้า
สามอัน
ป้า
เออ ป๊าล้างจาน ออกมายัง อันนี้สี่เหลี่ยมปะ สีอะไรครับ
เหลือง
สีเหลือง เหลืองเหมือนอะไร ไหนชี้ดิ เหลืองเหมือนอะไร
หนึ่ง
เหลืองเหมือนอะไร อ้าว หลุด ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ใหม่ เหลืองเหมือนเก้าอี้
สามป้าป้าป้า
นี่ป๊าอยู่นี่ ป๊าวิ่งมาเร็ว
น้องกัน
ป๊าป๊าออกมาได้แล้ว เร็วๆพิมพ์มาใส่สี่เหลี่ยมให้ป๊าดู อ่ะพิมพ์ใส่สี่เหลี่ยมสีเหลืองเลย
คนเก่งใส่สีเหลืองป้าดูดิ
อ่ะพิมพ์เร็วๆเร็วๆมาใส่สี่เหลี่ยมให้ป๊าดู
คนเก่ง
เร็วๆเดี๋ยวต่อเดี๋ยวออกด้วย
ไหนใส่ป้าดิ
อ่ะอ่ะสี่เหลี่ยม
เอา
อ่ะเร็วสี่เหลี่ยม
ดูดูเอา
อ่ะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะหยิบเชือกมือหนึ่ง หยิบเชือกมือหนึ่ง PeeM
ดูดิ
PeeM PeeM
จริงครับ
PeeM เร็วๆงั้นมาช่วยแม่เอาออก เมาออกเร็ว เมาออกจากเชือก
เอาเราแกะออกแกะออกแล้วแกะออกให้ป้าหน่อยดู
เร็วๆเร็วๆมาหาแม่เอาอันนี้ใส่ก่อน เร็วๆมาหาแม่
ใส่อันเดียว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 
ทำดี เร็วๆเหลืออีกสามอันทำให้เสร็จ มามา อืมนั่งนั่งตักแม่แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย
เหลือง
อ่ะแม่ช่วยอ่ะใส่สีเหลืองใส่สีเหลืองอืมสีเหลืองอ่ะ
เขียว เขียว เขียว
มือหนึ่งจับมือหนึ่งจับ อ่ะหยิบสีเหลือง ออกมายังยังไม่ออกมาจับไกลๆเออค่อยๆใส่ ออกมายังยัดลงไปอีก เสียบเข้าไปในเออ ใจเย็นๆนะ ออกมายัง
ว้ายออกมาแล้ว
นี่นี่นี่แม่ช่วยใจเย็นนี่นี่แม่แม่ใจเย็น
เก็บ เก็บ
นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว เออ เก่งมาก เออเอาเอาสีอะไรอีกเหลืออีกสองอันเอาไหนก่อน สามเหลี่ยมสีอะไร
จุ่ม
สีแดง
แดง
ออกจากเชือกดีๆ เออ อ่ะออกมายัง ออกมาแล้วอ่าเก่งมากอันสุดท้าย
มดเกียง
หมดเกลี้ยงแล้วอ่ะเสียบไปดีๆเลย ค่อยๆค่อยๆยังไม่ออกยังไงมันจะออกมาทางนี้ละ ค่อยๆนะใจเย็นๆสี่เหลี่ยมใจเย็นๆเออนี่อ่ะอ่ะนี่นี่ออกออกออกแล้วออกแล้ว เห็นยัง เออออกออกออกแล้ว ใจเย็นๆเออ อ่าดึงดึงเชือกให้ป๊าดูดิหมดเกลี้ยงเก่งมากเก้าอัน
เอา
เอาดึงออกถึงตาดึงออกละ อ่ะดึงออกดึงลูกปัดออกนี่เริ่มจากสีน้ำเงินก่อน เริ่มจากสีน้ำเงินอันนี้อันนี้อันนี้อันแรกเออ อ่ะดึงเก่งมากเอาใส่นี่เก่งดึงนี่เริ่มแล้วนี่ถัดไปถัดไปสีแดง แดงก่อนแดงก่อนแดง ก่อน ไหนปลายเชือกอยู่ไหน ทางนี้ นี่พิมพ์จับนี้ของทางนี้ เออ แดง อันต่อไปเหลือง เหลืองก่อน เหลืองก่อน อันนี้ก่อน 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 อ่ะดึงออก ดึงออก อันนี้มันดึงเข้า ดึงออก เออ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ พิมพ์ต้องเปลี่ยนมือ เออ เออ ใช่ เออ เก่งมาก ไม่ใช่ เอาสีเหลืองมาใส่ในนี้ เออ อ่ะ เอาใหม่ เออ เอาสีแดงออก อ่ะ เอาใหม่ สีแดงออก จับสีแดงดีๆ เออ เก่งมาก เอาสี นี่สี่เหลี่ยมผูก สามเหลี่ยมสีน้ำเงินออกก่อน เอาออก ไม่ใช่เอาเข้า เออ ใช่ เปลี่ยนมือ อ่ะ ดึง เก่งมาก ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ เอาสามเหลี่ยมใส่นี่ เออ เอาข้าวหลามตัดสีเขียวออก นี่เอาเข้า เอาออก ใช่ เปลี่ยนมือ เก่งมาก อ่ะ เอาสาม เอาสี่เหลี่ยมใส่ เออ สีแดง คราวนี้สีแดงละ ค่อยๆ ใช่ อ่า ต่อไปเป็นอะไร สีเหลือง เก่งมาก คุณชอบเล่นไหม
ชอบเล่น
ชอบเล่นนะ อ่ะ นี่เอาสีเขียวออกตรงนี้ เออ ทีนี้ เออ นี้ดึง
เปลี่ยน เปลี่ยนมือ
เออ เปลี่ยนมือ เก่งมาก
เปลี่ยนมือ
อ่ะ เอาวงกลมใส่ แล้ววิธีเก็บเชือกทำไง อ่ะ จับอันนี้ นี้ เอามือออก เอาเชือกออก เออ อ่ะ แล้วก็พัน พันมือ หนึ่ง สอง ใช่ไหม สาม ใช่ไหม สี่ ห้า เออ หก อ่า เจ็ด เก่งมาก แล้วเอาออกจากมือ เอาออกจากมือ เอาเชือกออกจากมือ เออ เอาออกจากมือ อ่ะ แล้วก็วาง ค่อยๆ ค่อยๆ เก่งมาก อ่ะ แล้วเชือกของแม่หายไปไหน หาดิ อยู่ตรงนู้น แม่เห็นอยู่ตรงนู้น อยู่ เออ เดี๋ยวก่อน หยิบเชือกก่อน เชือกแม่ก่อน ให้แม่พันให้ มา
สาม
เออ
สี่
อ่า
ห้า
อ่า
หก
อืม อ่ามาใส่
เจ็ด
เจ็ดเก่งมากอ่ะมาใส่นี่ อ่ะแล้วปิดฝาให้แม่นะครับ
ครับ
เอาลงเอาลง หงายหงายขึ้นหงายขึ้นอย่างนี้เออ อ่ะแล้วก็ปิดค่อยๆปิดกดกดลงไปแล้วไปเก็บที่ครับ เก็บดีๆนะครับเออเก็บเก็บที่เลยครับเก่งมาก ทำดีๆเออไหนเด็กเจ๋งทำไง เร็วยกขา อ่าพอแล้ว